แกงแล้วบาดนี้ น้ำยานางลงไป เห็ดเผาะบัดนี้ โอ้ หม้อบ่น้อยโพดบ่น้อบาดนี้ เห็ดเผาะเกือบ 2 โลพุ้น เต็มหม้อ เต็มหม้อเลย บาด เต็มหม้อ เต็มหม้อ หม้อน้อยโพดบาดนี้ เต็มหม้อพอดอก พริกสด พริกสดลงไป ใส่พริกสดลงไป ใส่ข้าวเบือ ใส่น้ำปลาแดกลงไป ข้าวเบือ ข้าวเบือใส่ ลงไปเลย คน รอให้เดือดบาดนี้ แล้วค่อยปรุงอีก ผักสะแงงก็งามงาม ใส่แกงหน่อไม้ ผักสะแงงหอม หอมดี งามคักพุ้นน่ะ ไปใส่แกงหน่อไม้ ครับผม ใส่ผักกะแยงลงไป เอ้ย หอมผักกะแยงบาดนี้ สุกแล้วบาดนี้ แกงหน่อไม้
เอามือว่าเขี่ย
ใส่เห็ดเผาะ
ลำมาบ่ได้กินเขาดอก มาใส่แก้ว ก็ใส่แก้วไปอันปอกมันก็ภาคพุ่นโลด เปิดอาดาแต่ย่านหมดลำเนี่ย
อ้าว บาดนี้ รอกิน รอกินได้
กูออกมานอนไปยิ้มให้เขา ก็เลยว่า อยู่ใส่ให้กู อยู่ใส่ให้เด้อ
โอ๊ย